ภาพพระอาทิตย์ขึ้นที่ผาแต้ม ตื่นแต่เช้าครับวันนี้เพื่อที่จะไปรอดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ผาแต้ม อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ตอนนี้ก็เวลาตีห้าสี่สิบแล้วครับ
จัดการ ตลาดจัดการ สิ่งใหม่
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสอง
อาทิตย์ขึ้นแล้ว
สองสู่ถนนหมายเลขสองสามหกแปด
ถึงแล้วทางเข้า
ทางเข้า
ผาแต้ม ครับ
ร้อยห้าสิบเมตรเลี้ยวขวา
อันนั้นทางออกเลย ผาชนะใดก็เลยไปอีก
อันเดียวกันเหรอ
ไม่คนละอัน
ไปไกล
ไปไกลแต่เราเมื่อคืนเราวิ่งผ่านมา
ว้าวอ๋อเราไปคนที่วังน้ำเขียวผา
ทางขึ้นครับ ทางขึ้นครับทางขึ้น
ผาสลักใดใช่ไหม เป็นหลัก
ถึงแล้วครับทางเข้าอุทยาน แห่งชาติผาแต้ม เข้ามาแล้วครับในอุทยานแห่งชาติผาแต้ม ท้องฟ้าเริ่มเป็นสีทองแล้วนะครับแต่ว่าพระอาทิตย์ยังไม่เห็น เพียงแต่เห็นแสงสาด ขึ้นมาจับขอบฟ้าแล้ว ค่าเข้าชม อุทยานแห่งชาติก็คนละสี่สิบบาทครับค่ารถห้าสิบบาท คิดว่าน่าจะราคาเดียวกันทั่วประเทศนี้หกโมง สามนาที อีกสักครู่ก็คงจะเห็นพระอาทิตย์ โผล่พ้นขอบฟ้าครับถ้าท้องฟ้าเปิดนะ บรรยากาศยามเช้าครับ อากาศก็จะเย็นๆหน่อยครับวันนี้ ก็เป็นวันที่สิบเจ็ดมกราคมแล้วนะครับ หนาวก็ไม่หนาวแล้วนักท่องเที่ยวก็ มีอยู่สามเส้นแล้วครับเช้านี้ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นที่ผาแต้มครับอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี แสงแรกกำลังจะมาแล้วครับแต่พระอาทิตย์ยังไม่ทันขึ้นนะครับตอนนี้ครับเดี๋ยวพระอาทิตย์ขึ้น เรามาดูกัน มาแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวตัวจิ๋วมิสเตอร์วินเนอร์ วันนี้มาดูพระอาทิตย์ขึ้นที่โขงเจียม ตอนนี้ก็เวลาหกนาฬิกายี่สิบกว่านาทีแล้วนะครับ
นี่แล้ว
เรายังไม่เห็นพระอาทิตย์โผล่พ้นภูเขาเลยนะครับ
เมื่อกี้ผมนอนนิดหน่อยนะครับ
ค่ะ
เอาเหรอครับ นอนด้วยเหรอครับ
อันนี้มาอันนี้มาขึ้นตรงนี้ย่าจะถ่ายรูปให้
ลบ
สตีฟ สตีฟ สตีฟล็อกเวก
โอ้ย น่าเดินห่างๆครับ
เราก็ มาดูประวัติของภาพเขียน ผาแต้มครับ ผาแต้มคำว่าแต้มเป็นคำในภาษาถิ่นดั้งเดิมหมายถึงรอยวาดระบายประทับหรือทำด้วยประการใดๆโดยใช้สีให้ปรากฏเป็นรูปภาพเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ต่างๆ ผาแต้มเป็นแหล่งที่พบภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์อายุราว สามพัน ถึง สี่พัน ปีซึ่งมีกลุ่มภาพเขียนกระจายอยู่ตามแนวเพิงผาทั้งสิ้นสี่กลุ่ม นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเราลงไปดูกันนะครับ ครับนี่ครับ ระยะทางเดินรอบภาพเขียนสีก็ประมาณสามกิโลครึ่งนะครับ เดินลงไปด้านนู้นนะครับอืม
แล้วคนที่ใส่หมวก
อันนี้ทางลงชมภาพเขียนสีนะครับ นี่ครับ เดินลงมาระวังพื้นลื่นนะครับ ระยะทางเดินรอบภาพเขียนสีก็ประมาณสาม กิโลครึ่งครับ นี่ครับ นู่นครับไปทางนู้นครับ รอยหินแยกบนผาแต้มนะครับนี่นะครับ ลักษณะภาพเขียนฝาผนังนะครับตามผนังถ้ำ แต่อันนี้เป็นภาพจำลองนะครับ ว่า เดินไม่ไหว เอาภาพจำลองมาให้ดูนะครับ ที่เด็กๆเมื่อประมาณ สี่พัน ปีวาดไว้ เส้นทางการเดินชมภาพเขียนสีนะครับ นี่คุณอยู่ที่นี่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวบนผาแต้ม เดินไป สองร้อยเมตรถึงจุดชมวิว ครับแล้วก็ลงไปข้างล่างนะครับนี่ไปชมจุดที่หนึ่ง ไล่ลงไปอีกสามร้อยหกเมตร จุดที่สอง ไล่ลงไปอีกแปดร้อยหกสิบห้าเมตร เป็นจุดที่สามนี่ครับ ไล่ลงไปเจ็ดร้อยห้าสิบเมตร ก็มาถึงผาหมอนนะครับ นี่เป็นจุดที่สี่ภาพนี้เห็นเด่นชัดมากที่สุดนะครับเป็นภาพที่สมบูรณ์ ไปอีก หนึ่งพันห้าร้อย เมตร ตรงนี้เป็นจุดถ่ายทำภาพยนตร์นะครับอเล็กซานเดอร์มหาราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ นี่ ภาพโดยรวมครับ ระยะทางก็ประมาณ สามกิโลเมตรครึ่ง ใครมีเวลานะครับก็ลองมา ทดสอบกำลังแล้วก็เดินชมภาพกันครับ ถ้ามาผาแต้มครับคุณจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้า แล้วก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกในตอนเย็นด้วยนะครับถ้าคุณมีเวลาอยู่ สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในจังหวัดอุบลราชธานี อุทยานแห่งชาติผาแต้ม วัดถ้ำคูหาสวรรค์ น้ำตกทุ่งนาเมือง น้ำตกแสงจันทร์ แก่งสะพือ อุทยานแห่งชาติภูจองนายอยลองหาที่เที่ยวกันดูนะครับ ภาพพระอาทิตย์ขึ้นที่ผาแต้ม บรรยากาศนะครับบน อุทยานแห่งชาติผาแต้ม วันนี้ก็เป็นวันที่นักท่องเที่ยว ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะครับ อากาศยามเช้า นะครับ พระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้ว อันนี้ อยู่ ตรงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ อุทยานแห่งชาติผาแต้ม ชมพระอาทิตย์ขึ้นครับ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับสำหรับท่านที่มาท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งและอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆของเราต่อไปนะครับ เราแวะดูเสาเฉลียงกันสัก ครู่หนึ่งครับ เห็นไหมครับเสาเฉลียงครับไม่รู้อยู่ๆก็มีคนเอาหินขึ้นไปวางไว้ข้างบนนะครับ ไม่รู้ใครเอาขึ้นไปนะครับ เสาเฉลียงนะครับนี่ครับบนผาแต้ม เสาเฉลียงที่ผาแต้มนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ กลับออกมาแล้วครับ สัญลักษณ์ของผาแต้มเสาเฉลียง